ชายหนุ่มคนนี้ทำงานในสนามบินมานาน และวันนี้เขากำลังปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งงานใหม่ แต่แล้วเขาต้องพบกับฝันร้าย เมื่อโดนโทรศัพท์ข่มขู่จากผู้ก่อการร้ายที่ต้องการให้เขาปล่อยผู้โดยสารกับกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งขึ้นเครื่องบินไป ซึ่งภายในกระเป๋านี้เป็นระเบิดชีวภาพที่สุดแสนอันตราย เขาจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อสกัดกั้นคนร้าย แต่ไม่ได้ผล คนร้ายนำหน้าเขาหนึ่งก้าวเสมอ เขาจึงใช้ความพยายามทั้งหมดอีกครั้ง ด้วยการเอาชื่อผู้โดยสารรายนี้ใส่ในรายชื่อผู้ต้องสงสัย แต่โชคร้ายผู้โดยสารคนนี้ก็ถูกหลอกใช้เหมือนกับเขา ระหว่างที่ทั้งสองหนีการจับกุม ผู้โดยสารรายนี้ถูกสั่งให้ยิงชายหนุ่ม แต่เดชะบุญปืนเกิดระเบิดขึ้นก่อน ตู้ม ผู้ก่อการร้ายเห็นท่าไม่ดี จึงมาไล่ล่าเขาด้วยตัวเอง และเอากระเป๋าเดินทางกลับไป ในที่สุดผู้ก่อการร้ายก็เอากระเป๋าใบนี้ขึ้นเครื่องได้สำเร็จ แต่เขาต้องโหลดกระเป๋าไว้ใต้เครื่องบิน ชายหนุ่มไม่รอช้าวิ่งสุดแรง เพื่อไปถอดชนวนระเบิด ระหว่างที่ถอดชนวนระเบิด คนร้ายเกิดรู้ตัว จึงตามลงมาขัดขวาง ทั้งสองต่อสู้กัน แต่คนร้ายพลาดท่าถูกผลักเข้าไปในตู้สุญญากาศพร้อมกับระเบิดชีวภาพที่กำลังจะระเบิด ตุ้ม คนร้ายดับแดดิ้นและโลกก็สงบสุข